สรุป quest เทศกาลเฉลิมฉลองฮิซุย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer โอ้โห มันช่างดังเสียเหลือเกินนะครับ เปิดผิด เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีกิจกรรม Ultra Unlock ฮิซุย นะครับก็ รายละเอียดกิจกรรมเมื่อวานผม โพสต์ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็น Field Research Task นะครับหรือว่า quest จากการหมุนเสา นะครับ ก็ กิจกรรมเดี๋ยวนะ quest จากการหมุนเสา ถ้าหมุนเสาเจอจับโปเกมอน5ตัวนะครับก็จะได้ Stardust 500 หรือ XP 1000 นะฮะจับโปเกมอน10ตัวนะครับก็จะมีโอกาสเจอนี่ ฮิซุยร่างโวท็อป เอ้ย โวท็อปร่างฮิซุยหุย
กุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ตื่นเช้ามามันเบลอนี่ก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 5ตื่นมาทำหอกอะไรก็ไม่รู้นะฮะอายุมากแล้วมันตื่นไว นะเอา IV 100อยู่ที่432แล้วก็ฮิซุย มาอีกแล้วควาฟิตร่างฮิซุยIV 100 915ทั้ง2ตัว สามารถนำไป PVP ได้นะครับ หาเก็บไว้ด้วยแล้วกันใครสายอยากลอง PVP นะ จับโปเกมอน20ตัว นะครับจับโปเกมอน20ตัวก็เจอ โกไลท์นะครับ ร่างฮิซุย ไม่ใช่โกไลท์สิโกลิตนะครับ ร่างฮิซุยสเนเซลร่างฮิซุยนะครับโดยโกลิต นะฮะ Max CP อยู่ที่566นะครับสเนเซล879สเนเซลนี่ร่าง2เขา PVP ได้อยู่นะ แต่ว่าไอ้กาดี้เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ก็หาเก็บไว้ด้วยนะครับหาเก็บไว้ด้วย แล้วก็ follow a route นะครับก็คือเดินตามเส้นทาง ใครไม่รู้ว่าเดินตามเส้นทางทำยังไง search หาในช่องได้เลย มีให้ดูนะครับ ถ้าเดินตามเส้นทางจะได้ บัสคิลินนี่นะครับเจ้าปลาแถบสีขาวนะนี่หายากมี shiny ด้วย นะครับ ก็ IV 100ที่896นะครับ หายากนะแถบสีขาวไม่ค่อยมีมา Collection Challenge กันบ้าง Collection Challenge นะฮะ อันแรกเขาจะให้จับนะฮะ จับนี่แมกนิไมต์นะฮะ เจ้า แม่เหล็กนะครับโลเวต นะครับ ซินเดอร์คิวนะครับ โอชาเวิร์ดนะครับ คานิดอสแล้วก็ชิลดอนนะตัวที่น่าเก็บนี่ฮะเจ้าเม่นไฟแมกนิไมต์ นะชิลดอนนี่ก็น่าเก็บ คานิดอสเนี่ยไว้ตีบอสได้นะครับแล้วก็จะได้ reward ใหญ่เป็นฮิซุย อาวาลักนี่นะฮะตัวนี้เก็บไว้ด้วยนะน่าจะดีนะครับ แล้วก็ XP 5,000 Stardust 2,500 นะครับ แล้วก็ฮิซุย คอ Celebration Collection Challenge โอ้โหเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย เขาก็ให้จับ โวท็อปร่างฮิซุยแล้วก็พัฒนาร่างเป็นอิเล็กโทรดร่างฮิซุยนะครับ แล้วก็ จับนี่การดี้ร่างฮิซุยแล้วก็พัฒนาร่างนะครับ ถ้าสัญลักษณ์แบบนี้พัฒนาร่างนะครับแล้วก็จับควาฟิสร่างฮิซุยพัฒนาร่าง ก็ได้จับนี่ฮิซุย นะโซลัวร่างฮิซุยน้องน่ารักมากเลยอ่ะสวยด้วยนะครับ XP 5,000 นะครับ Stardust 2,500 โอ้ยเยอะจริงนะครับแล้วก็จับเจ้านกสตาลี่พัฒนาร่าง3ร่างเลยนะฮะนี่พัฒนาร่าง1 2นี่ นะอันนี้ร่าง3เขานะสัญลักษณ์พัฒนาร่างก็พัฒนาร่าง1เป็น2 2เป็น3มาแหละนะครับ ซูแบท นี่พัฒนาร่างเป็นโกแบท นะตัวนี้ PVP ได้อยู่นะโคแบทก็ PVP ได้นะครับ reward ใหญ่จะได้โซลัวร่างฮิซุยน่ารักนะฮะ XP 5,000 Stardust 2,500 นะฮะก็ประมาณนี้ shiny ที่ควรหานี่ฮะ ผมยังไม่มีเลยอ่ะ โวท็อปร่างฮิซุย นะฮะอิเล็กโทรดก็ไม่มีความฟิตผมก็ยังไม่มีนะ แล้วก็ shiny Unown ครับโอกาสที่จะได้มันมาแล้วนะครับ คือ กิจกรรมนี้โอกาสที่จะได้โวท็อปร่างฮิซุย shiny ความฟิต shiny ร่างฮิซุยนะฮะแล้วก็อันโนนตัวยูมาแล้ว เพราะนั้นโอกาสมาแล้วก็รีบไขว่คว้านะครับ หาจับกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็ กดไลค์คอมเมนต์นะฮะ สมัครสมาชิกช่องนะฮะเป็น member ช่อง20 บาทต่อเดือนนะครับเป็นค่ากาแฟ50 บาทต่อเดือนเป็นค่าอาหารกลางวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะช่องไว้ด้วย นะครับ โอกาสก็จะ ตอบแทนบุญคุณด้วยการทำคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny
ท้า คิดเล็บเล่นไปโดยปากไปจาต้องมีความหวังอยู่ รอยไม่มีใช้ไม่เอ็นแต่ยังจะล่าต่อไปทุกวัน ร้องไม่มีใช้นี่ไม่เห็น เล่นทุลาก็ไม่